เล่นสติกเกอร์
หนูร้องเพลงให้ฟังก่อน
ไม่อยากเล่นสติกเกอร์
ไม่ร้องเพลงให้แม่ฟังก่อนแม่ถึงจะให้เล่น
โอเค
เอาเพลงอะไรดีคะ
เพลงอัน หนึ่งสองสาม
เพลงอะไรหนึ่งสองสาม
สามไอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หรอเพลง
นี่นายอันนี้โชว์ครบแล้ว
ครบแล้วเอาวันด้วย
นั่น two three four five six seven eight nine ten เย่ครบแล้ว
เย่ครบแล้วเก่งมากค่ะ
อยากเล่นแล้วค่ะ
ร้องเพลงตุ๊กแกก่อนค่ะ
ยังไม่เล่นหรอกค่ะ
ตุ๊ก ค่ะ ตุ๊กแก
แต่ เอาไม่ตื่นไม่ต้องลงเอง
อ่ะหนูร้องเอง
ตุ๊กแกอยู่ในโพรงมาอยู่ที่บ้านของใครไปกินถั่ว เด็กเด็กไม่ต้องกลัว เด็กเด็กไม่ต้องกลัว เด็กเด็กไม่ต้องกลัว
ตุ๊กแกร้อง
ร้องด้วย แม่ตัวไม่ต้องร้องเอง
อ่าโอเค
ตุ๊กแกอยู่ในโพรงมาอยู่ที่บ้านของใครไปกินถั่ว เด็กเด็กไม่ต้องกลัว เด็กเด็กไม่ต้องกลัว
ตุ๊กแกร้องด้วย
ร้องด้วยเอาไม่ถือไม่ร้องร้อง ตุ๊กแกร้องด้วย ให้เขียวออกมา
ฮ่า เต่าล่ะ
เต่าล่ะ แม่อยากเล่นสติกเกอร์เลย
เอาร้องเพลงเต่าก่อน
เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสีขาจะเดินมาทำหัวโผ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 
อ๋อ
ทำหัวโผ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 
เหรอ
นี่ จบแล้ว
เออจบแล้วแล้วเพลงช้างอะลูก เพลงช้างร้องไงคะ
ช้างช้างเคยดูเห็นช้างหรือเปล่าช้างตัวเบาๆหูยาวๆแต่หลังดวงห้อยตา หางยาว
ว้า
นี่ จบแล้
จบแล้ว
ว
เพลงอะไรอีกนะ
เพลงชีพี
เพลงจีพี เพลงกาดีกว่า
เพลงก้า
กา กา
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องร้องเอง
กา อ่ะหนูร้อง
กากากา
บิดร้อง
กากา ออกไปหาคุณมาแล้วมากิน
ฮะ อันนั้นเพลงลิงแล้ว บิดร้องกากาออกไปหากิน
กิน แม่ตื่นไม่ต้องร้องเอง
อ่ะหนูร้อง
ตุ๊กแก
ช้าง
อยู่ในโพรงมาอยู่ที่บ้านของไก่ไปกินถั่ว
ฮะ
เด็กๆหนูไม่ต้องกลัว เด็กๆไม่ต้องกลัวตุ๊กแกร้องด้วย ให้หนูออกมา
จบแล้วเหรอ ยังร้องเพลงกาไม่จบเลย
เอาจบแล้วไง
หรอเอาเพลง
ก็ไปโรงเรียนไง
หรออ่ะ Good morning ดีกว่า
Good morning สวัสดีตอนเช้าเราพบกัน Good morning Good morning Good morning
จบแล้วเหรอคะ
บุญค่ะ บุดพุงพุงเลย
เปิดงูปิดไว้
<laughs>
ถุงอ้วนๆนะปิดไว้
ดักกินน้ำมัน
อยากกินมาม่าไหมเหรอ โอเค
แล้วก็ดักดูสติกเกอร์เลย
หนูอยากดูแลโอเคอ่ะหนู
นี่เห็นมอมอตรงนี้เอง
เหรอมีมอมอตรงนี้นะอ่ะ
<laughs>
อ่ะอย่าลืมก่อนบอกเพื่อนๆก่อนอย่าลืม
กดติดตาม ใช้ใครดีนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย